Eminem Stan พิษร้ายของความคลั่งไคล้ที่อาจทำลายใครสักคนไปตลอดกาล The People Music Eminem Stan จดหมายแห่งความคลั่งไคล้สู่โศกนาฏกรรมอันน่าสลดใจ Stan คือหนึ่งในผลงานของ Eminem จากอัลบั้ม The Marshall Mathers แอล พี ที่ปล่อยออกมาในปี สองพัน นะครับ ซึ่ง Stan นะครับคือการเอาเพลง สอง เพลงเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันนะครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือท่อน verse ที่เขียนโดย Eminem ที่เราได้ยินกันเป็นส่วนใหญ่ของเพลงนะครับ และในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยมาฟังเพลง Stan ก็คือท่อนฮุกของเพลงนะครับ ที่เอามาจากเพลง Thank You ของ Dido Armstrong และสาเหตุที่ผมหยิบเอาเพลง Stan เนี่ยมาเล่าใน The People Music ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะว่า Stan เนี่ยมีท่อนฮุกที่ติดหู แล้วก็ดังมาตลอด ยี่สิบ ปี แต่ว่าเนื้อหาของ Stan เนี่ยว่าด้วยโศกนาฏกรรมของประเด็นที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราครับ Stan นะครับเป็นเพลงที่ว่าด้วยจดหมายของแฟนเพลงคนหนึ่งนามว่า Stan ที่คลั่งไคล้ศิลปินที่ชื่อว่า Slim Shady เอามากๆ ซึ่ง Slim Shady นะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอกครับ แต่เป็นชื่อเรียกของอีกตัวตนหนึ่งของ Eminem นั่นเอง ซึ่งแฟนเพลงคนนี้นะครับที่ชื่อว่า Stan เนี่ยเขาก็พยายามจะเขียนจดหมายไปหา Slim แล้วก็คาดหวังอย่างสุดหัวใจว่าจะได้รับการตอบกลับจากศิลปินที่เขาชอบบ้าง แต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็เลยเถิดไปถึงจุดจบอันน่าเศร้า ซึ่งในแต่ละ verse ของเพลง Stan นะครับก็เปรียบเสมือนกับจดหมายแต่ละฉบับที่ Stan เนี่ยเขียนไปหา Slim และในวันนี้นะครับผมจะพาไปเปิดดูจดหมายแต่ละฉบับว่า Stan เนี่ยได้เขียนอะไรลงไปบ้าง ซึ่งใน verse แรกนะครับก็จะเกี่ยวกับการที่ Stan เนี่ยเขียนจดหมายไปหา Slim แต่ Slim ไม่ได้ตอบกลับ และจดหมายก็เขียนเอาไว้ว่า ถึง Slim ฉันเขียนถึงนายแต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับ สงสัยว่านายคงจะไม่เห็น ช่างมันเถอะ นายเป็นไงบ้าง ตอนนี้แฟนฉันกำลังตั้งท้อง ถ้าได้ลูกสาวฉันจะตั้งชื่อเธอว่าบอนนี่ นายคงได้ยินบ่อยแล้ว แต่จะบอกให้ว่าฉันนี่แหละแฟนตัวยงของนายเลย ห้องฉันนี่มีแต่โปสเตอร์ของนายเลยนะ อย่างไรก็เถอะ ขอให้นายได้จดหมายฉบับนี้นะ ตอบกลับมาหน่อย จะได้คุยกัน จากแฟนตัวยง สแตน
Dear Slim, I wrote you, but you still ain't calling. I left my cell, my pager, and my home phone at the bottom. I sent two letters back in autumn. You must not have got 'em. There probably was a problem at the post office or something.
และนั่นก็ คือ verse แรกนะ
Sometimes I scribble addresses too sloppy when I jot 'em.
ครับ ส่วน verse ที่สองเนี่ยก็จะเป็นจดหมายฉบับต่อไปที่สแตนได้เขียนถึงสลิมครับ
Anyways.
ซึ่งในจดหมายฉบับนี้นะครับเราจะเริ่มเห็นถึงความไม่พอใจของสแตนที่สลิมเนี่ยไม่ตอบกลับเขาเลย และนอกจากนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าสแตนเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตที่รุมเร้า แล้วก็สภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงอีกด้วยครับ ซึ่งจดหมายฉบับนี้เนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่า ตอนเจอกันที่หน้าคอนเสิร์ต ถ้าไม่อยากคุยก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่อุตส่าห์รอเป็นชั่วโมง น่าจะเซ็นลายเซ็นให้น้องฉันหน่อย ไม่ได้โกรธอะไรนะ แต่ไม่ชอบโดนโกหกว่ะ ไหนตอนเจอกันที่เดนเวอร์บอกจะเขียนกลับมาไง เวลาฉันเศร้าก็มีแต่เพลงของนายที่มาปลอบประโลมเท่านั้นแหละ บางทีฉันก็กรีดแขนตัวเอง เพื่อจะดูว่ามันเจ็บแค่ไหน แฟนฉันก็ไม่พอใจที่ฉันพูดถึงนายทั้งวี่ทั้งวัน แต่เธอไม่รู้อะไรหรอก ไม่มีใครรู้จักนายดีเท่าฉันแล้ว ไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าคนอย่างเราอ่ะต้องโตมากับอะไรบ้าง ต้องโทรมานะ ไม่งั้นได้เสียใจแน่ที่ต้องเสียแฟนตัวยงแบบฉันไป ด้วยความนับถือ สแตน
Dear Slim, you still ain't called or wrote. I hope you have a chance. I ain't mad. I just think it's up you don't answer fans.
ซึ่งใน verse นี้นะครับเราก็จะได้เห็นว่าสแตนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับ Eminem อย่างไรบ้าง และมันยังชี้ให้เราเห็นว่าความรู้สึกของสแตนเนี่ยผูกมัดอยู่กับ Eminem อย่างมากเลยทีเดียวครับ ส่วนใน verse ที่สามนี้นะครับจะเป็นท่อนที่สถานการณ์เนี่ยได้เริ่มลุกลามไปจนเกินควบคุม และในท่อนนี้จะไม่ใช่การเขียนจดหมายแล้วครับ แต่จะเป็นการที่สแตนนะครับเมาวอดก้าแล้วก็ได้อัดเสียงตัวเองเนี่ยผ่านเทปขณะที่ขับรถไปไหนสักที่หนึ่ง และนี่คือคำแปลของเทปที่ว่าครับ ถึงพ่อคุณผู้ดีเลิศประเสริฐศรีเกินกว่าจะตอบจดหมายแฟนคลับ นี่น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะส่งให้แก นี่มันหกเดือนแล้วนะเว้ย ฉันไม่คู่ควรใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ฉันเหยียบ หนึ่งร้อยสี่สิบ บนทางด่วน นี่สลิม ฉันซัดวอดก้าไปช็อตที่ห้าแล้ว เคยได้ยินเพลง In the Air of the Night ของ Phil Collins ไหม มันเป็นเพลงเกี่ยวกับคนที่เห็นคนอีกคนจมน้ำแล้วไม่ยอมเข้าไปช่วย ตอนนี้มันก็แบบนี้เลย แกน่าจะช่วยฉันจากการจมน้ำได้ แต่มันสายไปแล้ว ฉันรักแกนะสลิม แต่แกทำมันพังหมดแล้ว ขอให้ทุกวันนอนไม่หลับเพราะคิดถึงแต่เรื่องนี้ ขอให้มันกัดกินแกให้ตายจากข้างใน ขอให้หายใจไม่ออกเมื่อไม่มีฉัน
Dear mister, I'm too good to call or write my fans.
และทันใดนั้นนะครับเราก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากข้างหลัง ก่อนที่เพลงเนี่ยจะเผยว่าสแตนนะครับได้จับภรรยาที่ท้องลูกเนี่ยมัดและยัดไว้หลังรถครับ ก่อนที่ตัวเองจะขับรถเนี่ยทะลุสะพานลงน้ำไป จากนั้นนะครับเพลงก็ตัดเข้าท่อนฮุกที่มีเสียงไดโดเหมือนทุกๆ ครั้ง ก่อนที่จะไปสู่ verse ถัดไป ที่เป็นจดหมายอีกหนึ่งฉบับ แต่จดหมายฉบับนั้นนะครับไม่ใช่จดหมายของสแตน แต่เป็นจดหมายของ Slim Shady ที่กำลังเขียนถึงสแตน หลังจากที่เขาได้อ่านจดหมายทั้งหมดแล้ว ถึงสแตนว่าจะเขียนหาเร็วกว่านี้แหละ แต่ว่าติดงานอยู่ ภรรยาท้องเหรอ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ลายเซ็นให้น้องนายนะ ขอโทษทีที่หลังคอนเสิร์ตไม่ได้เจอ น่าจะคาดกัน แต่อย่าคิดว่าฉันจงใจทำแบบนั้นนะ แล้วที่บอกว่าชอบกรีดแขนนี่ยังไงวะ มันแค่ในเนื้อเพลงไม่ใช่ของจริง นายมีปัญหานะสแตน ต้องหาคนช่วยนะ นายควรดูแลแฟนตัวเองให้ดีกว่านี้นะ หวังว่าจดหมายนี้จะไปถึงนายทันเวลานะ ฉันไม่อยากให้นายต้องทำอะไรบ้าๆเหมือนคนคนหนึ่งที่ฉันเจอในข่าว ที่มันเมาแล้วมัดแฟนตัวเองไว้หลังรถ แล้วก็ขับทะลุสะพานตกน้ำไป พอไปค้นดูแล้ว เขาก็เจอเทปที่มันพูดถึงใครสักคน แต่ในเทปไม่ได้ระบุว่าเป็นชื่อใคร แต่คิดไปคิดมา ชื่อของคนคนนั้นมันก็นายนี่หว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันเป็นเนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเสมอไป และเรื่องนี้ก็ยังชี้ให้เราเห็นว่าความคลั่งไคล้ที่มากเกินไปเนี่ย อาจจะเป็นภัยต่อคนรอบข้าง หรือแม้แต่ตัวเองก็ได้ และนั่นคือเรื่องราวของ Stan นะครับ อีกหนึ่งผลงานที่น่าจดจำจาก Eminem และยังเป็นจุดที่ชี้ให้เห็นว่า Eminem คือเทพแห่ง Storyteller คนหนึ่งในวงการดนตรีครับ หากสนใจเรื่องราวแบบนี้อีกนะครับ สามารถติดตาม The People Music ได้ในทุกแพลตฟอร์มของ The People นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ